ฝีมือความเป็นมืออาชีพด้านการร้องเพลง สิบเอ็ด ปีผ่านไปวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ หรือมีเบื่อมีเหนื่อยมีไม่อยากไปทำอย่างอื่นบ้างมีไหม
ยังนะคะ
ยังนะยังอยากเลย
ยังยังแล้วก็แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆพยายามทำคือถ้าไม่พัฒนาก็พยายามทำให้ตัวเองคงที่
วันนี้ทาทามีประหม่าก่อนขึ้นเวทีอะไรอย่างนี้มีไหม
มีแต่น้อยมากค่ะมีแต่น้อยมากก็จะมีเรื่องขำๆก็อย่างที่เล่าให้พี่ๆทีมงานเจาะใจฟังก็จะจะคือด้วยงานของทาเนี่ยคือมันมันเล่นแล้วแล้วก็เล่นอยู่หลายๆรอบนะคะ
อืม
ฮะ
บางทีมันก็จะเกิดอาการชิน แต่ตอนพูดเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่คิดสด
อืม
ฉะนั้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยคิดกันแล้วมันจะทาจะเป็นธรรมชาติแต่สมมุติถ้าถ้าขึ้นร้องเพลงปั๊บอะสมมุติเป็นพี่มู่อย่างเงี้ยยืมเป็นไม้นะคะ
พี่มู่คือผู้จัดการ
เออพี่มู่พี่พี่พี่
ครับ
ส่วนตัว
ค่ะพี่มู่คือผู้จัดการในประเทศไทยค่ะ
ครับโอ้
เขาจะมีแต่แต่แบ่งเป็นแต่ละประเทศพี่มู่จะเป็นของประเทศไทยอ่ะพี่มู่เดี๋ยวลงมาแล้วเดี๋ยวไปกิน
ครับ จ้ะ
I believe I believe ขึ้นเลย
คุยกันอยู่งี้ไปร้องต่อเลย
ขึ้นอยู่ไปร้องต่อเลยแล้วก็ลงมาเออเมื่อกี้พูดถึงไหนนะ
อัตโนมัติเลย
โอ้โห
เออ
คือมันไม่ใช่ว่ามันโปรนะคะ แต่มันชิน มันชิน
มันเหมือนอะไรรู้ไหมมีคนบอกว่าฝึกฝึกบ่อยๆมันจะเหมือนยกกาแฟเข้าปากโดยไม่ต้องไปมองถ้วยกาแฟมันโดนปาก
ฮะ
มัน
เอง
อ่า
เออมันเป็นไป
อ่าอ่า
คุยคุยอยู่ก็กินกาแฟได้
เป็นของมันเอง
เหมือนขี่จักรยานอะไรอย่างเงี้
ใช่ แต่
อ่า
ยคือไปเลย
มันก็ไม่ใช่เรื่องมันไม่มันไม่ใช่เรื่องที่เก่งหรือดีนะคะเพราะว่าถ้าให้ไม่ไม่เลยคือถ้าแต่ถ้าให้
แต่ไม่ใช่เรื่องประมาทใช่ไหม
อืม
ทาเลือกทาเลือกที่จะ สงบถ้าก่อนขึ้นเวทีถ้าทาเลือกได้ทาเลือกที่จะอยู่อยู่นิ่งๆแล้วขอให้ทาสงบคือมีสติแล้วก็ขึ้นไป
อืม อืม
อืม
แต่ถ้ามีมีอะไรอันคืออันนี้มันจะเป็นมันจะเป็นเคสแบบขำๆที่เกิดขึ้น
อืม
อืม
ที่แบบยังยังคุยอ้าวร้องร้องร้องไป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 อะไรอย่างเงี้ยคือคือไม่มานั่งแบบ
ก็เขาทำได้
คือไม่มานั่งแบบ
ฮะ
พี่ดูพี่ดูจับมือหนูหน่อยสิจับมือหนู
มือมือเย็นเหลือเกินหนูจะออกไปร้องแล้วอย่างนี้
หนูจะร้องแล้วหนูทำไม่ได้วะ
อ่าไม่เป็นไรไง
อ่า
อันนี้ไม่ไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอยู่
ไม่มีอ๋อไม่เคยเป็น
อ๋อ
แล้วไม่เคยแบบทวนเนื้อ ไอ้ยิ่งทำอย่างเงี้ยยิ่งผิด
อืม
อืม
คือมันจะมีบางงานที่ทาจะเครียดมาก
ฮะ
มันจะมีบางงานที่เครียดมากอย่างเช่นสมมุติว่าต้องไปงานรับรางวัลของต่างประเทศ
อืม
ตายแล้วต้องมีเดี๋ยวมีเรนมีคนนู้นมีคนนี้มี Linkin Park อ้ายฉันเป็นใคร
อืม
ครับ
เราก็จะเนิร์ฟฉันสวยพอไหมเดี๋ยว Linkin Park เดินผ่านแล้วจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใครว่าฉันคือหนึ่ง
อืม
หนึ่ง ว่าฉันคือหนึ่งคนหนึ่งในนั้นที่อยู่ในโปสเตอร์เขาจะจำฉันได้ไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
ทาทามี nerve เหรอ
อันนี้เรื่องงานหรือ
คือ
เหรอ
เรื่องชอบเขาว่าเขาอะไร
คืออยากให้เขาจำได้อ่ะ
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็อยากดังบ้างอะไรบ้างอยากให้รู้สึกว่าเออ
อ่า
ก็อยากให้ให้รู้สึกว่าเออศิลปินนอกเขาก็รู้จักเรานะเออ
อ่
เออ
เราก็อยู่ในโปสเตอร์เขาอ่านหรือเปล่า
า
ว่าเรา
เออพอ
เออ
ทาทายัง from Thailand
พอพอเดินสวนกันปั๊บเขาจำได้ไหม
จำได
อ๋อ
้ จำได้จำได้เชสเตอร์จำได้แล้วเราก็แต่เราจะมีบ้างคือ
อ๋อ
ทาก็จะแบบสวยสวยหรือยังแต่คือพยายามไม่ไม่ไปแบบถามย้อนถามทีมงานบ่อยๆเพราะกลายเป็นว่าเดี๋ยวถามกันไปถามกันมา
เออ
ทีมงานก็จะแบบตายแล้วเอา
ทุก ทุกคนเนิร์ฟหมด
nerve nerve กันไปใหญ่ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าแปลว่าทาทามีช่วงวิตกจริตเหมือนกันไม่ใช่มั่นใจตลอดเวลาเหมือนที่คนคิด
โอ้โหพี่ขาถ้ามีคำถามสมมติว่าจากหนังสือเล่มนึงถามมาว่าสิบข้อที่คนไม่รู้เลยเกี่ยวกับ TATA Young ข้อแรกคือคุณรู้หรือเปล่าว่าดิฉันเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองเลย
โอ้ไม่รู้เลยไม่รู้
เฮ้ยผมไม่รู้ผมไม่รู้ ไม่รู้เลย
คือออกไปแล้วมันมั่นไง
แล้ว
ไอ้ก่อนออกเนี่ย
คือถ้า คือถ้าโทษนะคะคือ
ก่อนออกอาจจะมีเลิกเลิกเลิก
ครับ
เวลาไม่เวลานั่งคุยเนี่ยมันไม่ถนัดขอยืนนิดนึง
ลัก ครับครับครับเอาไงครับ
อืมอืมอืม
คือสมมุติว่าใช้เด็กขอยืมปากกา
ยืนด้วยครับเอาปากกาปากกา
เป็นไมโครโฟน
ครับ
สมมุติออกไปแล้วก็ I believe I believe ยืนถูกปะเนี่ย เอ๊ยยังไงคือมันไม่ได้ไง
จะไม่มีอันนี้จะไม่มี
อ๋อ
คือไม่ได้สมมุติว่าร้องสมมุติร้อง
อ่า
อืม
เนื้อผิดแล้ว สีหน้าออกปั๊บ
ไม่ได้
ต้องเนียน ต้องเนียนฮะออกมาแล้ว
เพลงฉัน
ฮะ
ฉันร้องฉันร้องของฉันมาอย่างนี้วันนี้ฉันจะเปลี่ยนเนื้อเรื่องของฉัน
ไม่ผิด
อ่า
มันไม่ได้คือถ้าเราไปแบบว่า
อ่าอ่าอ่า
I believe I love เห็นไหมมันไม่ได้มันต้อง
ไม่ได้
I believe I believe in love so about เออมันต้องแบบ
ไอ้อย่างเงี้ยเคยเห็นแล้วหน้าเวที
ไหลฮะ
อยากเห็นตอนหลังเวทีตอนเลิกลากอ่ะตอนที่เดี๋ยวจะเจอใครในงานแจกรางวัลใหญ่อย่างเงี้ย
เจิดยังอะเจิดยังเนี่ย
ก็สวยแล้ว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 ดีแล้วดีแล้วอันนี้กำลังดี
โหเออดีแล้ว จริงเหรอจริงเหรอ แล้วหุ่นนะหุ่นนะ
คุณดีแล้วไม่ต้องไปไม่ต้องไปจับแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวออกไปเลยโอเคนะ
รอรอรอ เขาอยู่หน้าห้องไหมอะ
เขากำลังจะเดินมา
รอรองั้นเดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวเจอกัน
เออ อ๋อมันจะมีอย่างนี้
อ๋อนี่คือเนิร์ฟแบบนี้
คือมันจะมัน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  nerve ที่ ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อะค่ะแต่มันก็จะ
อืม
เอ่อ
มีมันมันบางบางทีถ้ามากๆเนี่ยคือเราเคยเห็นจากนั่งไหมคะ
นั่งเชิญเชิญ
นั่นสิครับ ก็รออยู่
คือเราเรา
ไม่แต่ว่าแต่ว่าก็ต้องบอกว่าคือผู้หญิงก็เนิร์ฟแบบนี้ได้บ้างนะมันเรื่องแต่งตัวหน้าผมไง
คือทาเคยเห็นเคยเห็นศิล
วิตกวิตกวิตก
อืม
ศิลปินคนอื่นที่แบบ
วิตก
อืม อยู่หลังเวทีแล้วก็แบบ แกจะฮือไปไหน คือ <laughs> แกฮือแล้วแกได้อะไรขึ้นมาไหม
เนี่ยเขาไปพูดงี้เดี๋ยวเขาก็เกลียดเราหรอก
คือเขาไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใคร
เขาก็รู้บ้างแหละชัดเอ้เราเคยฮือนี่หว่าแล้วไอ้ทาทามานั่งอยู่ข้าง
เขาไม่รู้ เอ๊ะแล้วเรา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วตอนตอนคนนี้เต้นแล้วฉันจะเต้นตามเขาอืม เอ๊ะตอนนั้นร้องไงนะคือถ้ายิ่งอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
มันยิ่งสร้างแรงกดดันให้กับคน
กดดันตัวเอง
กดดันตัวเองและคนรอบข้างไง
เออ
อันนั้นอาจจะเป็นวิธีแบบเขาแต่เราไม่ใช้วิธีนี้
ไม่คือทาก็จะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด
อืม
อ่ะความเป็นตัวตนชัดเจนความกังวลก็มีบ้างไม่มีบ้างแต่ วันหนึ่งที่สมัยหนึ่งสิบปีที่แล้วมันมีกระแสหมั่นไส้ทาทา
ค่ะ
จำได้ไหม
จำได้ค่ะเฮ้ยตอนนี้ก็ยังมีค่ะ
แล้วอุ้ยจะโกอินเตอร์เหรอแล้วจะอะไรแต่คุณก็ทำสิ่งที่คุณพูดแล้วใช่ป่ะคุณคิดว่ากระแสนั้นหมดไปแล้วยัง
เอ่อยังหรอกค่ะ
จริงเหรอผมว่าผมไม่ค่อยเจอแล้วนะ
ยังยัง ยังหรอกค่ะ
ยังเจออยู่เหรอ
คือคือคือคงเป็นความหมั่นไส้มากกว่าว่าแบบว่าทำไม อีคนนี้มันมั่นใจเหลือเกินหรืออะไรเงี้ยทำไมพูดจาแบบว่าโอ้แน่วแน่จริงๆก็เปล่าค่ะเบื้องหลังดิฉันไม่ใช่แน่วแน่ดิฉันคิดมาก่อนเยอะก่อนที่จะมาพูดอย่างนี้
มันเลยดูแน่วแน่
อืม
มันเลยดูแน่วแน่คือซ้อมมาเยอะ
แล้วความที่เป็น โอเค
ซ้อมเยอะซ้อมหน้ากระจกเยอะ
ภาพภาพเหมือนเป็นคนมั่นใจแต่จริงๆเป็นคนกังวลในหลายๆเรื่อง
กังวลแต่ทำเป็นไม่กัง
เป็นคนแคร์คนอื่นไหม
มากเป็นคนแคร์โดยที่ เสียใจหลายครั้งมากไปแคร์โดยที่
อืม
ไปแคร์แล้วเขาไม่ได้แคร์กับเราเลยหลายครั้งมาก
เพราะฉะนั้นเวลาคุณบอกว่ากระแสคนหมั่นไส้เรายังอยู่คุณแคร์ไหม
แหมพี่ใครมันจะประสาทแบบโอ้ฉันไม่แคร์สื่อมัน มันเป็นไปไม่ได้คือคือเรายังอยู่ในโลกที่มีคนอื่นอยู่ในโลกเดียวกับเรา
อ่าฮะ
อืมอืม
เราก็ต้องได้ยินบ้างหรืออะไรบ้าง
เมื่อเมื่อเราแคร์แล้วเราทำอย่างไร
เอ่อ คิดถึงความเป็นจริงค่ะ
อืม
คิดถึงความเป็นจริงที่เกิดขึ้นคือคืออะไรถูกอะไรผิด
อืม
อะไรที่มันอันนี้ก็มากไปเขาก็ว่าเราเยอะไปเพราะเราตัวตนเราก็อาจจะเป็นอย่างนี้บ้าง
หรือเราแรงเราก็ลดเรามีลดความแรงไหม
หรือเราหรือหรือหรือเราแรงจริง
มีลดความแรงไหมเวลาสมมุติถ้ามันออกมาผลออกมาว่าแรงจริง
หรือ แน่นอน
อืม
แน่นอนคงคงจะไม่ มุ่งเน้นทำอะไรเหมือนเดิมเหมือนเดิมมันก็คงเป็นไปไม่ได้
อันนี้คือเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนใช่ไหม
เปลี่ยนแน่นอนมันโตขึ้นนะคะพี่ดู
สมัยก่อนดูจะบู๊กว่านี้ใช่ไหม
โตขึ้นนะคะพี่มันคือมันมันโตขึ้นพอโตขึ้นก็เอ่อโตขึ้นมันก็ลดลงแต่เหมือนที่พี่พี่ดูพูดเมื่อกี้นี้มั้งเมื่อกี้เรานั่งคุยกันในห้องคือจริงๆแล้วฮาเป็นคนไม่มีอะไรแต่เวลาทาพูดอะไรอาจจะดูเหมือนดุเพราะทาเป็นคนเสียงดังไง
อืม
เวเวลาเล่าแล้วเหมือนแบบเมื่อเมื่อกี้เล่าเล่าเสร็จผมบอก
อินน่ะ
โกรธใครอยู่หรือเปล่า
เออนี่นี่นี่พี่ดูถามบอกว่านี่นี่เธอเธอเธอโกรธใครมันหนูเปล่าโกรธหนูหนูเล่าอย่างนี้คือเป็นคนอย่าง
โกรธเราหรือเปล่า
อ๋อเป็นคน
นี้
เออ
เล่าแล้วอิน
อินมาก
จริงๆเราเป็นคน sensitive มาก
คือเป็นคน performing art ดีมากควรจะได้รับออ
ป่ะ
โอ้จ้ะ
สการ์
จริงๆแล้วเป็นคน sensitive มากป่ะ
เป็นคน sensitive มากค่ะเป็นคนเป็นคนเสียใจง่ายเป็นคนเป็นเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยมี เอ่ออารมณ์น้อยใจเสียใจ แต่ทำแต่ทำเป็น
เศร้าเศร้าเหงารักนั่งเปิดฝักบัว
เออนั่งเอาโอ่งจ้วงน้ำ
ดู <laughs>
มีมีมีทั้งนั้นคือคือเป็นคนนะคะเป็นเป็นผู้
โรแมนติกมากเลย
มีหมดเลยเหรอที่เราพูดเนี่ย
หญิงคน มี
เออ
มีมีหมดเลยมีดราม่ามีร้องไห้มีน้อยใจมีเสียใจแต่ทำเป็นไม่พูดแล้วก็ทำเป็นสะบิดสะเบี้ยงแบบ
มี
มีเหรอแต่ไม่ไม่พูดออกไปตรงๆอ่ะ
จนมี พี่หนูว่านะจริงๆแล้วพี่ไม่ควรจะเรียกหนูมานั่งคุยในรายการพี่ควรจะเรียกทีมงานมานั่งคุย แล้วให้เขาเล่า
เพราะเขาเห็นเขาได้เห็นสิ่งเหล่านี้
พอเขาจะได้เล่าว่าเออจริงๆแล้วทาทาเนี่ยเป็นยังไง
อ๋อ
แต่คนภายนอกจะไม่เคยเห็นมุมนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็นค่ะ
อ่าฮะ
อย่างอย่างพี่มู่เนี่ยมีมีเรื่องหนึ่งคือเวลาผู้หญิงที่เขาบอกว่าเวลาผู้หญิงบอกว่าไม่เอาเนี่ยแปลว่าเอานะคะ
อืม
เวลาอยากได้อะไรสมมติผู้ชายเธอฉันอยู่ร้านกาแฟเนี่ยฉันจะซื้อกาแฟให้เธอเธอจะเอาไหมไม่เอาไม่เป็นไรคือคิดไปแล้วว่าเขาเนี่ย
แปลว่าเอา
เออ
ต้องรู้ว่าฉันจริงๆอ่ะ ไม่เอาหรอกแต่อยากอยากได้ความเห็นใจไง อยากเรียกร้องความสนใจ
เออ เฮ้ยแล้วทาทาที่ที่เรียนรู้เรื่องแบบนี้แล้วทาทาทาเป็นคนที่บอกว่าเอาป่ะแบบเนี้ย คือตรงป่ะ
บอกว่าไม่เอาไง
ยังเป็นคนไม่เอาอยู่
ไปเป็นแบบเหมือนผู้หญิงผู้หญิงไงไม่เอาไงวันนั้นพี่มูเขาไปซื้อ
อืม
พูดไม่เอาแต่จริงๆใจอยาก
เค้ก
เอา
ได้
พี่มูเขาไปซื้อเค้กค่ะถามว่าน้าเนี่ยอยู่ร้านเค้กจะจะทานไหมไม่เอาไม่เป็นไร
อืม
นี่พี่นะนี่ขนาดนี้พี่นะไม่เอาไม่เป็นไรอืมอืมวางสายวางสายพี่มูมาถึงบ้านปั๊บเปิดตู้เย็นดูเลย
ว่ามีไหม
ไม่มีเค้กปิดประตูตู้เย็นพร้อมกับเดินไปแล้วก็นั่งสะบัด พี่มูก็หันมาช้าๆแกเป็นไร
เออ
แกเป็นไรอ่ะ เปล่า ไม่มีอะไรเปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไรแต่หน้าอย่างเงี้ย
แต่หน้านะดูหน้านะดูหน้านะ
เปล่า ไม่มีอะไร แล้วในหัวก็จะคิดคิดเยอะ
ทำไมไม่ซื้อเค้กมา
ใช่สิแกไม่รักฉันแล้ว แกไม่ได้คิดเลยว่าฉันเป็นยังไงมันจะคิดจริงๆคิดว่าเขาต้องเข้าใจแต่เขาไม่รู้หรอกค่ะ
เออคือคิดว่าเขาต้องเข้าใจเราด้วย อืม
ไม่รู้หรอก ก็ไม่บอกเขาเองอ่ะ
ว่าเราแอบ
ผู้หญิง
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ดราม่า
ดราม่าดราม่าเป็นมือระดับทาทายังนี่ยังมีกลัวตกงานกลัวไม่มีคนจ้างไหมครับ
มาก กลัวมากค่ะ
มากเลยเหรอ
กลัวมากอ่ะวันนี้จะจะจะมาเล่าเล่าเล่าในความเป็นจริงให้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังกัน
ครับ
อ้าวพี่แจ๊สวัสดีค่ะ
เพิ่งเจอกันโดยบังเอิญเลยนะ
พี่แจ๊สวัสดีค่ะพี่แจ๊ก็อ้าวสวัสดีค่ะอ๋อ น้องทาทาค่ะน้องทาทา
เพื่อป้องกันว่าพี่จำชื่อได้หรือเปล่า
บวมไงจำไม่ได้ฉันดีอย่างนี้ มันไปมีคนอื่นได้ก็เรื่องของมัน คือ
สุดยอด